สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมกับพาแฟนมาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องนะครับมากินส้มกลางทุ่งนาครับบรรยากาศดีๆครับในหมู่บ้านวุ่นวายครับคนหลายโพดตึงเสียงงานเสียงการนะครับเสียงดัง นะครับหนวกหูพี่น้องก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับลมเย็นๆใต้ห่มไม้อยู่ทุ่งนาครับ กินส้มบักขามแล้วก็ มักองุ่นครับนี่ สองอย่าง
มะขามแช่อิ่ม
บักขามแซ่อิ่มพี่น้องครับกับ
เพชรบูรณ์
แจ่วปลาแดกครับนี่ แจ่วปลาแดกโอ้ หอมๆเลยปลาแดกประจอมหน่อย
น่ากินเนาะ เขาบอกว่ามะขามเพชรบูรณ์น่ะ อร่อย ข้อใหญ่ๆยาวๆสวยๆว่าแต่สาวเพชรบูรณ์นี่สวยไหม
ก็สวยอยู่แล้วผู้ชายก็หล่อด้วย เช่นเช่นเรา
ถามอะไรหน่อยสิงั้นน่ะ ถ้ามีผู้หญิงสวยๆอวบๆนมใหญ่ๆมาขอเสนอตัวเป็นเมียน้อยตัวเองอะตัวเองจะเอาปะ คิดคิดนานคิดอย่างเงี้ยคือมึงจะเอาใช่ไหมฮะ มึงจะเอาเมียน้อยใช่ไหม ไม่ตอบไม่ตอบคือมึงจะเอาเมียน้อยใช่ไหมฮะที่มึงไม่ตอบอย่างเงี้ยมึงคิดจะเอาใช่ไหมแหมเริ่มจะมีกินสักหน่อยอยากมีเมียน้อยมึงจำไว้นะที่ผ่านมาน่ะก่อนมึงจะมีกินมึงลำบากมากับใครหัดคิดซะบ้างไม่ใช่กับกูคนนี้หรอฮะถึงมีกินทุกวันนี้เนี่ยฮะแหมแล้วเนี่ยอะไรทำผมทองอยากเท่มากหรือไงเทรนเกาหลีเกาเหลาสมิว่าเนี่ยวันๆนะส่งเฟซแต่คนนมใหญ่ๆที่เมียโพสไม่เคยสนใจที่นมใหญ่ๆโพสทั้งไลค์ทั้ง
เอ้า เฮ้ย
love ใช่สิกูมันเก่ามันแก่กูก็แก่ตอนมาอยู่กับมึงนี่แหละก็เพราะมึงเนี่ยแหละก็เพราะมึงเนี่ยแหละใช้งานกูไม่ได้หลับไม่ได้นอนกลางวันหุงข้าวถูบ้านทำกับข้าวล้างจานกลางคืนมึงก็ต้องให้มึงขี่อีกขี่จนกูเสื่อมสภาพเนี่ยหน้าก็พังตังก็หมดหอยก็ยับเยินนมก็ยานเนี่ยจะหาผัวใหม่ก็ไม่ได้มันลำบากเต้านมกูเนี่ยมันหย่อนยานหมดแล้วกูจะต้องไปเช็คสภาพค่าเสื่อมชำรุดแล้วที่มึงขี่กูทุกวันเนี่ยก็อย่าลืมจ่ายค่าภาษีหอยกับเต้านมกูด้วยเนี่ยมันเสื่อมสภาพชำรุดหมดแล้วหย่อนยานกูจะต้องไปเช็คสภาพที่ยันฮี หาว่ากูขี้หึงขี้บ่นกูมีผัวคนเดียวคือมึงเนี่ยถ้าไม่ให้กูหึงผัวจะให้กูไปหึงผัวน้อยหรือไงอย่าให้รู้นะว่าไปกับอีน้องพันห้า
โอ้ย กูพูดอะไรหรือยังกูพูดอะไรหรือยังฮะ ไม่พูดสักคำเลยเนี่ย ไม่แต่มึงบ่นอยู่ช็อตช็อตช็อตอยู่คนเดียวเนี่ย ยิ่งอายุมากยิ่งเป็นประสาทมึงเนี่ยโอ้ เอี่ยงวะ
ก็มึงคิดนานนะ
กิน โอ้ ว่าสิไม่เฮ็ดคลิปกินจมแปะจมแปดจมให้ข่อยเสยพี่น้อง โอ้ เมียผู้ใดเป็นแบบนี้นะครับ ตายห่าเลย ตายวู้